สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอโมจิไต้หวัน สูตรนมสดทำง่ายอร่อยมาก เพื่อนๆจะติดใจแน่นอนค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะคะ เตรียมถั่วลิสงกระเทาะเปลือกเอามาคั่วค่ะ คั่วจนหอมเลยนะคะ คั่วงาขาวงาดำให้หอมด้วยค่ะ ใส่2อย่างเลยนะคะ ทั้งงาขาวงาดำ เอาถั่วมาใส่เครื่องบดนะคะ บดค่อนข้างละเอียดนะคะ เราใช้แบบละเอียดนิดนึง งาดำงาขาวคั่วด้วยค่ะ เอามาบด หอมมากๆเลยค่ะ งาคั่ว เอาถั่วคั่ว แล้วก็งา ผสมกันนะคะ ใส่น้ำตาลทราย แป้งก้อนไหนเริ่มสุกมันก็จะลอยตัวขึ้นมานะคะ เราก็ช้อนขึ้นได้เลย แป้งนุ่มมาก อร่อยถั่วงามาก แม่ครัวขอตัวไปทานก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามให้กำลังใจแม่ครัวด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ